สมาคมความร่วมมือแอปเปิลจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่นนะคะจัดงานแถลงข่าว three hundred Day Journey of the Aomori Apple แนะนำแอปเปิลอาโอโมรินะคะจากจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อว่าปลูกแอปเปิลมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หกสิบ ของผลผลิตทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ และด้วยคุณภาพโดดเด่นนี้เองนะคะจึงเหมาะที่จะเป็นของขวัญของฝากในทุกเทศกาล โดยได้จัดงานอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะนักแสดงสาวสวยอย่างสาวแพตตี้ อังศุมาลิน มาร่วมงานณห้องบอลลูมเอโรงแรมเดอะเวสทินแกรนด์สุขุมวิท
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นงานเกี่ยวกับ Apple Aomori ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเขานำเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วค่ะ คือเอ่ออยากให้ทุกคนนะคะมีโอกาสได้ลองชิมมีทั้งหมดมี ห้า สายพันธุ์เลยนะคะ ก็แบบเมื่อกี้ได้ชิมแล้วคืออร่อยทุกสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ว่าแพทชอบที่สุดก็จะเป็นแบบว่าสายพันธุ์ฟูจิ อันนี้อร่อยมากค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะคะ เอ่อแพทว่าน่าจะเป็นเรื่องของการที่เขาแบบ น่าจะเป็นวิธีการปลูก วิธีการดูแลพิถีพิถันในในทุกทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่ออย่างที่เขาบอกคือแบบ เขาจะมีเครื่องที่เก็บความเย็นสำหรับเก็บแอปเปิลใช่ไหมคะเขาเขาเก็บทีหนึ่งเขาก็สามารถแบบขายได้ตลอดทั้งปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะก็สำหรับทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้มีโอกาสได้ลองชิมจริงๆว่ามันอร่อยมากๆเลย คือแพทเองแพทก็ไม่เคยกินแอปเปิลที่อร่อยขนาดนี้ทั้งหวานทั้งฉ่ำแล้วก็ลูกใหญ่ลูกหนักแบบกัดเข้าไปแล้วแบบน้ำออกมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ลองชิมกันดูนะคะฉ่ำมากค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อ Apple Aomori ได้แล้ววันนี้นะคะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อดัง ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์วิลล่ามาร์เก็ตท็อปกูเม่มาร์เก็ตนะคะฟูจิซุปเปอร์มาร์เก็ตและก็ที่แม็กแวลูนะคะหรือว่าจะติดตามข้อมูลเกี่ยวกับ Apple Aomori นะคะได้ที่ Facebook Fanpage ของ Aomori Apple Thailand ได้เลยนะคะ